วัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ moaw พอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือที่ชื่อว่าเวทมนตร์และกฎแห่งการดึงดูดนั่นเองนะครับก็เป็นตอนที่เก้าแล้วนะครับก็เป็นความคิดก็เป็นตอนที่ชื่อว่าความคิดส่วนใหญ่ของเราเนี่ยมาพร้อมกับอารมณ์หนึ่งนะครับ หรืออีกหลายๆอารมณ์นะครับและสามารถถ่ายโอนจากคนนึงไปอีกคนนึงได้อย่างง่ายดายนะครับช่วงนี้ครับตลาดหุ้นอเมริกาขึ้นแบบบูมบามมากเลยนะครับถ้าผมอยู่เมืองไทยนี่ป่านนี้ผมคงไปช้อปปิ้งในแอปส้มแอปม่วงแอปทุกแอปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเห็นหลายรายการลดราคาเยอะมากเลยทีเดียวผมไม่ได้มาโฆษณานะแต่ผมผมผมได้กำไรจากการซื้อขายเยอะมากก็เลยจะไปปลดปล่อยนั่นเองนะครับแต่เสียดายครับก็เลยต้องมาปลดปล่อยอยู่ที่ญี่ปุ่นนั่นเองญี่ปุ่นไม่ได้ลดราคาเหมือนเมืองไทยนะเมืองไทยทำการตลาดเก่งมากผมยอมรับว่าการตลาดเมืองไทยโคตรเก่งเก่งกว่าที่ไหนบนโลกใบนี้ซะอีกนะครับอย่างอะผมไปอยู่อเมริกาแคนาดามาเนี่ยผมรู้สึกว่าฝั่งนู้นแบบสู้ฝั่งเอเชียไม่ได้เลยนะครับคือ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 ผมผมชอบประเทศไทยผมรักประเทศไทยมากบอกเลยนะครับเอาล่ะเรามาเข้าเนื้อหาดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวาร์ปเข้าไปช้อปปิ้งต่อละอ๋อไม่ไม่ไม่ใช่นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าต่อนะครับว่าหนังสือจากตอนที่แล้วเป็นยังไงนั่นเองนะครับ ทีนี้ครับถ้าท่านฟังเชื่อว่าท่านฟังอาศัยอยู่ในย่านที่อันตรายเนี่ยท่านฟังจะไม่สามารถผ่อนคลายได้เต็มที่เหมือนอยู่บ้านนั่นเองนะครับความตึงเครียดที่สม่ำเสมอเช่นนี้ครับส่งผลต่อความเป็นอยู่ที่ดีของท่านฟังครับไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับมันทำให้เกิดความวิตกกังวลนะครับ จำดอกเตอร์โจได้ไหมครับนั่นแหละตามที่บอกเลยนะครับและทำให้ท่านฟังโดดเดี่ยวจากสิ่งที่ท่านฟังอาจจะเป็นนะครับการทำความรู้จัก ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้านของท่านฟังตั้งแต่คนนึงไปอีกคนนึงไปเนี่ยมันจะดีกว่านะครับเขาว่ากันอย่างนั้นนะนะครับจากนั้นครับหากอาชญากรรมเนี่ยเกิดขึ้นในละแวกบ้านของท่านฟังเนี่ยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะตอกย้ำความเชื่อของท่านฟังว่าบ้านของท่านฟังที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยอันตรายนะครับซึ่งจะยิ่งเพิ่มระดับความตึงเครียดและความโดดเดี่ยวของท่านฟังนั่นเองและถ้าท่านฟังเนี่ย และถ้าคนอื่นในละแวกบ้านของท่านฟังเนี่ยมีความเชื่อคล้ายๆกับท่านฟังเนี่ยก็มีโอกาสมากขึ้นที่ท่านฟังทุกคนเนี่ยจะซ่อนตัวจาก กันและกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าแทนที่จะอยู่รวมตัวกันนะครับซึ่ง มันมี หนังหลายๆเรื่องนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับมันคล้ายๆกับหนัง Survivor แหละคือ เหมือนกับกลุ่ม A ไปเจอกลุ่ม B ถ้าเกิดทำให้กลุ่ม A กลุ่ม B เนี่ยเกิดความระแวงระแวงกันเนี่ยระแวงกันเนี่ยทำให้ ทั้งสองกลุ่มเนี่ยแตกคอกันใช่ไหมทำให้ทุกคนเนี่ยต่างคนต่างต้องทำอาวุธหรือต่อสู้กันเกิดเป็นสงครามนั่นเองแต่ถ้าหากทั้งสองกลุ่มเนี่ย ร่วมมือกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับความคิดมันส่งต่อกันได้นะครับเหมือนกันเนี่ยผมพูดเรื่องการช้อปปิ้งไปเดี๋ยวท่านฟังก็คงเข้าไปในแอปแล้วล่ะนะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับมันส่งต่อกันได้จริงๆนะนะครับทีนี้ครับ เขาบอกว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเนี่ยเป็นยังไงนะครับบรรยาบรรยากาศความไม่น่าไว้วางใจเนี่ยจะเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยสามารถดึงดูดอาชญากรรมได้มากขึ้นเนื่องจาก ความคล้ายคลึงกันดึงดูดเหมือนกันนะครับแต่แม้ว่าระดับอาชญากรรมจะคงที่คุณภาพชีวิตของสมาชิกในชุมชนก็จะน้อยกว่าที่ควรจะเป็นเนื่องจากรูปแบบความคิดเหล่านี้อัดแน่นเป็นความเชื่อนั่นเอง มองเมื่อมองในรูปแบบที่ท่านฟัง พูดอาจจะได้รูปแบบความคิดที่เป็นองค์ประกอบสำคัญประสบการณ์ของมนุษย์ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมีอิทธิพลต่อท่านฟังมากกว่าที่ท่านฟังคิดอย่างแน่นอนนะครับข่าวดีก็คือว่าเมื่อท่านฟังเข้าใจว่ารูปแบบความคิดคืออะไรและทำงานอย่างไรท่านฟังสามารถเรียนรู้ที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวันของท่านฟังนั่นเองสร้างรูปแบบที่เป็นประโยชน์และถอดรหัสและปลดปล่อยรูปแบบที่ใช้นั่นเอง และเมื่อท่านฟังเรียนรู้ที่จะพยายามควบคุมความคิดของท่านฟังมากขึ้นท่านฟังก็จะดึงดูดสถานการณ์เชิงบวกเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะครับเหมือนกันหากท่านฟังแวบเข้าไปในแอปส้มหรือแอปม่วงเนี่ยนะครับท่านฟังก็จะเห็นว่าอู้ มันลดจริงๆอย่างที่คุณโมว่าบอกจริงๆด้วยแหละ นั่นไงเห็นไหม นี่คือความคิดที่ผมส่งต่อจากความคิดหนึ่งคือคือถ้าผมอยู่เมืองไทยผมช้อปปิ้งจริงนะ <laughs> จริงๆเพราะว่าผมวันนี้ผมกำไรจากตลาดหุ้นอเมริกาเยอะมากนะครับเพราะว่า อย่าง หุ้น Google ก็ขึ้นนะครับอย่าง Tesla เนี่ยเหมือนจะลงนิดนึงนะแต่ก็ปัดขึ้นมานิดนึงก็กำไรอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะนะผมว่าเยอะนะครับเอาล่ะต่อดีกว่านะครับ สถานการณ์เชิงบวกเนี่ยเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะครับลองมองดูกลุ่มพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะครับมักจะบอกบางแต่ สิ่งสำคัญเหล่านี้เนี่ยมันจะดีกว่านะครับ แหล่งที่มาของรูปแบบความคิดและผลกระทบ ที่มีต่อท่านฟังเนี่ยรูปแบบความคิดมาจากไหนนะครับ แหล่งแรกและที่สำคัญที่สุดก็คือท่านฟังแน่นอนท่านฟังสร้างรูปแบบความคิดนับไม่ถ้วนทั้งหมดด้วยตัวของท่านฟังเองในขณะที่ท่านฟังดำเนินชีวิตท่านฟังอาจจะแสดงสิ่งเหล่านี้ออกมาดังๆและให้คนอื่นเนี่ย ซึ่งเก็บ ไว้ในคนเดียวแต่ท่านฟังต้องตระหนักรู้ถึงรูปแบบความคิดต่างๆของท่านฟังอย่างมีสติแต่ท่านฟังก็ต้องหมดสติหรืออย่างน้อย ก็เพียงครึ่งหนึ่งของสติในรูปแบบอื่นๆเช่นกันนะครับตัวอย่างเช่นผู้คนหรือคนที่อยู่อาศัยอยู่ในละแวกใกล้เคียงที่อันตรายเนี่ยที่อธิบายไว้ข้างต้นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติการได้ จากรูปแบบความคิดทั้งที่มีสติและหมดสติรูปแบบความคิดที่มีสติจะทำให้พวกเขาเนี่ยล็อกประตูในเวลากลางคืนซึ่งแน่นอนครับว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่สมเหตุสมผลนะครับ แต่ก็น่าจะมีรูปแบบความคิดที่ไม่รู้สึกตัวหรืออย่างน้อยก็มีสติน้อยกว่าที่อยู่ข้างใต้ว่าฉันไว้ใจคนในละแวกนี้ไม่ได้ฉันจะอยู่คนเดียวที่นี่ นี่ซึ่งนี้คือสิ่งที่ท่านฟังต้องทำให้คนอื่นและคนในละแวกใกล้เคียงเนี่ยถูกปิดกั้น จากความรู้สึกที่แท้จริงของชุมชน ผู้อยู่อาศัยแต่ละคนมีรูปแบบความคิดอันตรายในเวอร์ชั่นของตัวเอง จะไม่เต็มใจที่จะติดต่อกับผู้อื่นนั่นเอง ลองมามองกลับกันนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีข่าวในแง่ดีเยอะมากนะครับ เขาพยายามไม่ present ข่าวแง่ร้ายหรือแง่ลบนะครับ ซึ่งทำให้คนเนี่ยก็ตะมุตะมิ <laughs> นะครับ อีโมจิ คุมูจุ อะไรเนี่ย ต้องพูดตะมิจริงๆครับท่านฟังบอกตรงนะครับ กลางคืนก็จะมีหนัง erotic ที่แบบว่า โอ้เย้ายวนอีก คือ คือมันสร้างความประทับใจและความตื่นเต้นให้กับมนุษย์ตลอดเวลา ทีนี้ลองคิดดูว่าคนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นยังไง ก็เฉยๆ รู้สึกปลอดภัย ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ผมยอมรับว่าประเทศญี่ปุ่นนี้ปลอดภัยจริงๆนะครับ แต่สู้ สู้ประเทศไทยไม่ได้ครับ การตลาดเขาดีกว่านะครับ ทีนี้ครับ วิธีเดียวที่ท่านฟังสามารถปรับปรุงสถานการณ์ได้ก็คือ ตัดสินใจว่าจะไม่เพิ่มพลังให้กับความคิดที่ท่านฟังให้ความรู้สึกนั่นเอง ให้ความรู้สึกที่มันอ่อนแอนะครับ หรือน่าสงสัยอีกต่อไป แต่ให้เริ่มให้ความสนใจกับด้านบวกของละแวกบ้านของท่านฟังแทน แม้ว่าอาจจะดูเล็กน้อยก็ตามนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือความคิดนั่นแหละนะครับ หากท่านฟังทำสิ่งนี้ได้สำเร็จครับ ความรู้สึกสบายใจในชีวิตของท่านฟังก็จะดีขึ้น และถ้าท่านฟังยึดติดกับมัน และเปิดใจรับรูปแบบความคิดเชิงบวก ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ท่านฟังจะพบว่ามีเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรและไว้ใจได้อยู่นั่นเอง อยู่รอบๆตัวคน อยู่รอบๆตัวท่านฟัง ซึ่งท่านฟังไม่ได้สังเกตเห็นเมื่อท่านฟังเพ่งความสนใจไปที่ความรู้สึกถึงอันตรายนั่นเอง ทีนี้ครับ รูปแบบความคิดถัดไปคือ ผู้คนที่ท่านฟังโต้ตอบด้วยในชีวิตของท่านฟัง ครอบครัวเพื่อน เพื่อนร่วมงาน หรือคนที่ได้ยิน ผู้อื่นก็แล้วแต่นะครับ แสดงรูปแบบความคิดของตัวเองตลอดเวลา เช่นเมื่อท่านฟังพูดว่าฉันมักคิดแบบนั้นเสมอ มีงานทำมากมายเกินไป หรืออย่าสิ้นหวังจะดีกว่านะครับ คือคำพูดเหล่านี้แหละนะครับ สิ่งเหล่านี้คือทำให้เราเชื่อว่าผู้คนในสภาพแวดล้อมของท่านฟังเนี่ยมีความแข็งแกร่งภายในตัวเอง โดยพูดออกมาดังๆ ท่านฟังอาจจะ คือเหมือนกับว่าคำพูดเนี่ยหากเราได้ยินเขาคนคนหนึ่งเนี่ยเราเราจะสังเกตถึงพลังข้างในได้เลยว่าเขาเนี่ยมีความสุขหรือไม่มีความสุข หรือเป็นพลังงานยังไงนะครับ ฟังแค่เสียงก็รู้แล้วล่ะนะครับ ว่าคนคนที่เราฟังด้วยเนี่ยปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งเสียงก็มีความรู้สึกอะจริงๆนะนะครับ อย่างอะหนังอนิเมะญี่ปุ่นอะดูแล้วเป็นไง อืม ยิ้มตากลมบิ้ง โอ้รู้สึกปลอดภัย <laughs> จริงๆนะนะครับทีนี้ครับความเชื่ออื่นๆครับแล้วก็ความเชื่อครับตราบตราบใดที่ผู้พูดเชื่อสิ่งนั้นครับมันก็จะยิงสำหรับพวกเขาจริงนะไม่ใช่ยิงนะครับจริงสำหรับพวกเขาในประสบการณ์ของพวกเขาเองนะครับบ่อยครั้งเนี่ยเป็นเรื่องยากที่จะไม่ได้รับผลกระทบจากรูปแบบการพูดของผู้คนรอบตัวของเราเมื่อเป็นเด็กเล็กครับท่านฟังจะได้รับความคิดรูปแบบหนึ่งจากพ่อแม่นะครับหรือสมาชิกในครอบครัวอื่นๆตลอดจนครูหรือเพื่อนๆเกี่ยวกับวิธีการทำงานในโลกนะครับและว่าท่านฟังเนี่ยเป็นใครและท่านฟังน่าจะพกรูปแบบความคิดเหล่านี้ติดตัวไปด้วยโดยมักจะไม่ถูกตรวจสอบโดยไม่รู้ตัวและโดยสมบูรณ์นับตั้งแต่เป็นต้นมานะครับนับตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องตรวจสอบอยู่เสมอนะครับทีนี้ครับในฐานะผู้ใหญ่ครับท่านฟังมีความสามารถในการรับรู้รูปแบบความคิดมาจากคนอื่นและการตัดสินใจด้วยตัวของท่านฟังเองท่านฟังจะเห็นด้วยกับความคิดนั้นหรือไม่บัดนี้ครับแนวทางปฏิบัติขั้นสูงสุด การรับความเชี่ยวชาญหรือความคิดของท่านฟังเนี่ยคือการใช้วิจารณญาณแบบเดียวกับรูปแบบความคิดในใจของท่านฟัง ท่านฟังจะนำไปใช้กับสิ่งผู้อื่นที่แสดงออกก็ได้ แหล่งที่มาสุดท้ายของรูปแบบความคิดที่เราโต้ตอบด้วยในแต่ละวันคือสังคมขนาดใหญ่ที่เราอาศัยอยู่ในรูปแบบนั้นนะครับความคิดเหล่านี้อาจจะแสดงออกมาโดยเพื่อนครอบครัวและอื่นๆอีกมากมายนะครับ คนอื่นๆในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับเราแต่รูปแบบความคิดเหล่านี้อาจจะถูกถ่ายทอดผ่านวัฒนธรรมอีกด้วยและแท้จริงแล้วครับคือโลกผ่านโทรทัศน์หรือโซเชียลมีเดียและ เทคโนโลยีอื่นๆในยุคสารสนเทศนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือสำคัญครับแต่ตั้งแต่มาตรฐาน ทางวัฒนธรรมด้านความงามจนไปถึงความคิดเห็นทางการเมืองจนเป็นรูปแบบของจริยธรรมหรือศีลธรรม รูปแบบความคิดที่กำหนดอาจจะมีระดับอิทธิพลที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่นรูปแบบความคิดที่เกี่ยวข้องกับวลีการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสามารถทำให้เกิดความกลัวอย่างสุดขีดในบางคนจนทำให้คนอื่นเนี่ยปฏิเสธได้โดยมีระดับความกังวลอยู่กับ ตรงตรงนั้นนะครับ ระหว่างนั้นครับอิทธิพลที่มีรูปแบบความคิดที่กว้างขึ้นเนี่ยมีต่อท่านฟังเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันเนี่ยจะโต้ตอบกับรูปแบบความคิดส่วนตัวของท่านฟังได้อย่างไรทั้งที่มีสติและหมดสติแต่รูปแบบความคิดนั้น ทางวัฒนธรรมเนี่ยและสังคมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยควรค่าแก่การประเมินด้วยการพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ในระดับเดียวกับสิ่งที่ท่านฟังใช้กับความคิดที่แสดงออกโดยคนรอบข้างนะครับ และความคิดที่มาจากความคิดของท่านฟังเอง อันไหนมีประโยชน์ อันไหนแค่ทำให้เสียสมาธิหรือท้อใจนะครับ สิ่งไหนที่ควรค่าแก่การใส่ใจอย่างแท้จริง ข้อควรพิจารณาเหล่านี้มีความสำคัญเนื่องจากท่านฟัง เนื่องจากทุกความคิดที่ท่านฟังปล่อยให้ความมุ่งความสนใจไม่ว่าจะมาจากที่ไหนแหล่งใด ล้วนเป็นตัวกำหนดคุณภาพชีวิตของท่านฟัง แท้จริงแล้วครับ หลักการของสิ่งที่ชอบดึงดูดสิ่งที่ชอบ ใช้ได้กับความคิดพอๆกับ ประสบการณ์ด้านอื่นๆของท่านฟังนะครับ ท่านฟัง เช่นความคิดเชิงลบเนี่ยจะดึงดูดความคิดเชิงลบมากขึ้นนั่นเองนะครับ ความคิดต่างๆและยิ่งท่านฟังจดจ่อกับสิ่งเหล่านั้นนานเท่าไหร่ ท่านฟังก็ยิ่งดึงดูดมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งความถี่แรงสั่นสะเทือนที่โดดเด่นของท่านฟังเนี่ยเป็นความถี่ที่ไม่เอื้อต่อการทำให้เกิดความคิดหรือสถานการณ์เชิงบวกนะครับ ใครก็ตามครับที่ใช้เวลาดูหรืออ่านข่าวเป็นเวลานานมากๆเลยนะครับ มักจะ มีประสบการณ์กับอารมณ์ที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากสื่อกระแสหลักเนี่ยมุ่งความสนใจมุ่งความสนใจไปที่โชคร้ายหรือโศกนาฏกรรมเอ้ย อ่านถูกไหมเนี่ย คือผมผมผมน่าจะพูดภาษาไทยผิดนะ โศกนาฏกรรม <laughs> เอาล่ะเอาเป็นว่าเป็นคำที่ไม่ดีแล้วกันเนาะนะครับ โดยเฉพาะดังนั้นครับจง คำนึงถึงจุดที่ท่านฟังให้ความสนใจนะครับ และค้นหาสื่อที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ และที่มันสร้างพลังความสดใสนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพอดแคสต์ อ่า YouTube Channel ดีๆ หรือ moaw Podcast ภาพยนตร์หรือสิ่งอื่นๆ ที่ทำให้ท่านฟังเนี่ยอยู่ในกรอบความคิดเชิงบวกนั่นเอง รูปแบบความคิดที่ไม่ได้แสดงออกส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าท่านฟังอยากเกิดขึ้นจากสิ่งที่ขึ้นมาจากท่านฟัง ถูกสื่อสารโดยผู้อื่นในสภาพแวดล้อมของท่านฟัง หรือถ่ายทอดโดยสังคมโดยรวม รูปแบบความคิดที่ส่งผลกระทบอย่างแท้จริงต่อท่านฟังกำลัง กำลังเล่นอยู่ในจิตใจของท่านฟังนะครับ สิ่งเหล่านี้คือความคิดที่หล่อหลอมเข้าสู่การพูดคนเดียวภายในของท่านฟัง ส่วนที่มีสติของท่านฟังที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ ท่านฟังจะพบว่าตัวเองกังวลหรือกังวลกับอนาคตหรือเสียใจกับอดีตที่เป็นต้น อดีตที่ผ่านมาเป็นต้นนั่นเองนะครับ การพูดคนเดียวภายในเนี่ย ของท่านฟังเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างมากกับความถี่การสั่นสะเทือนที่ท่านฟังส่งออกไปสู่จักรวาลนะครับ และส่งผลต่อสิ่งที่ท่านฟังดึงดูดนั่นเอง เข้ามาในชีวิตของท่านฟังนะครับลองคิดดูถ้าหากผมพูดหุ้นสหรัฐทุกวันเนี่ย ท่านฟังคิดว่าวันใดวันหนึ่งนี้ท่านฟังคงไม่ไปเปิดในแอปหรือเปล่านะครับ คงเข้าไปดูแหละ คงเข้าไปในดูใน Yahoo Financial แหละนะครับ ซึ่งซึ่งผมแนะนำแอปนะ Yahoo Financial เนี่ยดู หลากหลายมากนะครับ ก็ผมดูหุ้นจากจากตรงนั้นแหละนะครับ ทีนี้ครับ กระแสความคิดนี่เองครับ ท่านฟังจะพบว่าตัวเองสังเกตเห็นมากขึ้น และปรับตัวได้อย่างมีสติมากยิ่งขึ้น เมื่อท่านฟังเริ่มฝึกทำงานกับกฎแห่งการดึงดูดนั่นเอง อย่างไรก็ตามครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าความคิดที่อยู่ในอยู่นอกจิตใจของท่านฟังเนี่ยสามารถส่งผลต่อท่านฟังได้เช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านฟังเป็นคนประเภทที่อ่อนไหวนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นคนอ่อนไหวมากเลยนะท่านฟัง ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องมีคนเยอะมากเลยที่ต้องดูแลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงท่านฟังทุกท่านเลยนะครับ ผมดูแลท่านฟังทุกท่านทุกคืนเลยนะ รู้ไหมสังเกตไหม ผมว่าผมมาทุกคืนจริงๆนะ วันไหนไม่มาเนี่ยนอนไม่หลับนะครับ รู้สึกว่าคิดถึงอ่ะ คิดถึงมากๆ แล้วก็แบบหลงรัก หลงรักแบบหลงรักท่านฟังทุกท่านอ่ะ จริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าท่านฟังทุกท่านมาจากที่ไหนมากนะ แต่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย เราคือสิ่งเดียวกันอะนะครับ ความเชื่อเหมือนกันอะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โปรดจำไว้ว่าครับ ความคิดคือพลังงานในตัวของมันเองนะครับ และไม่จำเป็นต้องมาจากภายใน หรือแสดงออกด้วยวาจาเพื่อให้ผู้อื่นเนี่ยรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ อารมณ์ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของรูปแบบความคิด แท้จริงแล้วครับ ความคิดส่วนใหญ่ของของเราเนี่ยมาพร้อมกับอารมณ์หนึ่งหรือหลายๆอารมณ์ก็ได้นะครับ และสามารถถ่ายทอดโอนจากคนหนึ่งไปยังอีกคนหนึ่งได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ตัวอย่างเช่นครับท่านฟังทุกท่านครับ หากท่านฟังสังเกตความเห็นอกเห็นใจและคนใกล้ตัวของท่านฟังโกรธหรือหงุดหงิดมากขึ้นเนี่ยท่านฟังก็อาจจะสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของพวกเขา แม้ว่าอีกฝ่ายจะไม่ได้แสดงออกภายนอกก็ตาม เมื่อท่านฟังรู้สึกถึงอารมณ์ของผู้อื่น อารมณ์เหล่านั้นสามารถส่งผลกระทบต่อคำพูดคนอื่น คนต่อคำพูดคนเดียวภายในของเราเองได้เหมือนกันนะครับ ได้อย่างง่ายดายด้วยนะครับ ไม่ว่าจะดีขึ้นหรือจะแย่ลงก็ตามนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ หากท่านฟังเป็นคนที่อ่อนไหวเป็นพิเศษเนี่ย ท่านฟังยิ่งสามารถสัมผัสประสบการณ์รูปแบบความคิดที่ไม่เกี่ยวข้องกับใครก็ตามในชีวิตของท่านฟังได้นะครับ ท่านฟังอาจจะรู้สึกหวาดกลัวหรือเศร้าอย่างกระทันหันเมื่อเดินผ่านสถานที่โศกนาฏกรรม คำนี้อีกแล้วนะครับ เออ เป็นคำที่ไม่ดีแล้วกันเนาะ ท่านฟัง ผม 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 หรือ หรือคำว่าภัยพิบัติก็ได้นะครับ ที่เคยเกิดขึ้นแม้ว่าท่านฟังจะไม่รู้เหตุการณ์ก็ตาม รูปแบบความคิดที่เข้มแข็งเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมักจะวนเวียนอยู่รอบๆสถานที่ทางกายภาพที่เป็นต้นกำเนิด นานหลังจากผู้ที่สร้างจากไปแล้วนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ทำให้สถานที่นั้นเรียกว่าผีสิง หลายแห่งที่มีความรู้สึกน่ากลัวนั่นเองนะครับ จริงๆนะผีสิงมีอยู่จริงนะครับ อยากรู้ใช่ไหมหมูผมมีมีหนังสือแนวนี้เยอะมากนะครับ ทีนี้ครับมาต่อหนังสือเล่มนี้ก่อนเนาะนะครับ ปัญหาเดียวของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อผู้คนอื่นเนี่ยยอมรับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในทันที ก็คือ รู้สึกเป็นตัวของตัวเองแล้ว พยายามระบุสาเหตุของมัน สิ่งนี้สามารถนำไปสู่เส้นทางแห่งความคิดเชิงลบในขณะที่เราค้นพบปัญหาในชีวิต เพื่อมุ่งความสนใจไปที่การปลุกพลัง ให้กับคำพูดคนเดียวภายใน ภายในนั่นเองนะครับ เป็นเชิงลบ ที่ถูกละถูกละเลยไปนั่นเอง นะครับ ดังนั้นครับ ครั้งต่อไปครับที่ท่านฟังพบว่าตัวเองมีอารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์หรืออารมณ์ลบมาแหละนะครับ ที่ดูเหมือนจะ ไม่เป็นบริบทในขณะนั้นเนี่ยให้พิจารณาความเป็นไปได้ที่อารมณ์นั้นเนี่ย อาจจะไม่มาจากท่านฟังก็ได้นะครับ ผมเนี่ยเป็นบ่อยมากเมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนผมทำงานอยู่กรุงเทพแล้วกันเนาะซึ่ง อย่างที่บอกครับว่า สังคมทำงานของเมืองไทยเนี่ยดราม่าเป็นอันดับหนึ่งเนาะนะครับ จริงๆผมผมพูดตรงๆแล้วกันเนาะนะครับ ไม่อยากจะโกหกอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าพลังเนี่ยมันส่งผลกันได้นะครับ มันไม่เหมือนคีโมจิอุมูจุอะไรเนี่ย หรือมา หมุนปองแปงอันนี้ลูกกลมๆอ่ะผมชอบหมุนประจำหมุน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 จนได้สิงโตอ่ะครับ จริงๆนะครับ หมุนจนหมดตู้ <laughs> จริงๆมันสนุกมากเลยนะท่านฟังผมหมุนทุกวันเลยนะครับ คือ คือเคยเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งพนักงานบริษัทผมเนี่ยแหละ นายครับ นายมาทำอะไรเนี่ย อ๋อ หมุนปองแปง โอ้ยนาย <laughs> จริงๆ โอ้ยนายเป็นไรปะเนี่ย <laughs> คือแบบเขาขำกันใหญ่เลยเอาแต่มันสนุกจริงๆนะท่านฟัง เห็นภาพผมไหม นี่ในขนาดผมเล่าผมก็มีความสุขแล้วอะนะครับ เอาล่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> บางครั้งครับ <laughs> เพียงเท่านี้ก็พอแล้วครับ ที่จะทำให้เมฆหายไปนะครับ แต่ไม่เพียง แต่ไม่ว่าแหล่งที่มาของฟังความรู้สึกเนี่ย เป็นเชิงลบเนี่ย จะเป็นเช่นไร จงต่อต้านการหลอกลวงที่จะติดตามความรู้สึกเชิงลบเก่าๆ ในจิตใจจิตใต้สำนึกของท่านฟัง แล้วทีนี้ท่านฟังเนี่ยต้องมุ่งความสนใจไปสิ่งอื่นแทนจนกว่าท่านฟังเนี่ยจะรู้สึกดี เหมือนที่ท่านฟังไปหมุนปองแปงนั่นแหละ แต่ผมว่าเมืองไทยไม่มีนะนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับหมุนลูกไข่ มันคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ แต่แต่หมุนปองแปงสนุกกว่านะครับ เอาอีกแล้วนะครับ แต่วันนั้นน่ะ คือพนักงานผมแบบ อึ้ง อึ้งแบบอึ้งกิมกี่มากเลยอะนะบอสเรามาหมุนปองแปง <laughs> แล้วก็บอกว่านายครับ ให้ผมหมุนเป็นเพื่อนไหมครับ เออดี <laughs> เขาก็มานั่งหมุนเป็นเพื่อนจริงๆนะนะครับ แล้วก็มาถามผมว่าอยากได้อะไร อ๋ออยากได้สิงโต เขาก็มานั่งหมุนหมุนประมาณ ห้าหก ตัวครับ หมุนจนหมดเลยนะครับ เป็นเรื่องสนุกๆนะครับผมบอกเลยว่าท่านฟังเนี่ยอยากจะมาญี่ปุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ค่าเงินเยนเนี่ยลงลงมากลงแบบเฮ้ยอยากซื้อตั๋วมาเถอะนะครับ สนุกจริงๆนะครับ โมว่าบอดแคสต์ต้องขอขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆนะครับ รักท่านฟังทุกท่านมากๆเลย รักตลอดไปเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ทำให้ผมมีความสำเร็จและร่ำรวยมากมายขนาดนี้ในตลาดหุ้นสหรัฐถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐและเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ ตอนนี้จะแตะ เก้าพัน ล้านเหรียญแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณประเทศญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำให้ผมได้อยู่ประเทศดีๆและความสวยงามขนาดนี้นะครับ ขอบคุณพนักงานในบริษัทของผมด้วย ขอบคุณไปถึงสิ่งต่างๆที่ผมสัมผัสได้และจับต้องไม่ได้สิ่งที่เรียกว่าผีดวงวิญญาณเทพเจ้าหรือความเชื่อทุกศาสนาละกัน ขอบคุณไปถึง จิตใต้สำนึกจิตสำนึกจิตสากลจักรวาลกาแล็กซี่ สิ่งที่เรามองเห็นและมองไม่เห็นนะครับละกันนะครับ แล้วก็ความถี่ต่างๆในรูปแบบต่างๆละกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ฟังทุกท่านค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกันนะครับ จุ๊บปูจุ๊บปู